ส่งเสื้อซื่อๆเออเสื้อเครื่องเต็ม
มีบักหลายเด้นี่
บ้า
บ่ได้
พากนี่
ขอให้เพิ่นตรวจกันเด้อ
นี่นี่ฝากมาไผ
โอ้ยพากน้ำเจ้าบ่ได้
เดี๋ยวจะนั่งกินได้ไหม
ฮะ
ระว่าคนหลายหลายแล้วบัดนี้ระว่า
คนร้ายเฮาบ่ได้กินบ่ได้กินผู้เดียวดอก กินกับหมู่
ระว่า
แซ่บบ่ว่า
หางมีแต่เฮาและใหญ่กว่าหมู่นะหั่นน่ะแบบเฮามีมีมีให้เจ้าเอาไฮไลท์นะ
โอ้
มีแต่เฮาได้ใหญ่
เจ้าใหญ่ก็โม่
หมู่ขอกินน้ำเจ้าปันกันกิน
มันจะเป็นหัวหน้าอยู่พุ่นว่าลูกเป็นหัวหน้าอยู่พุ่นบ่
เฮามีหัวหน้าคุมห้อง
บ่หัวเจ้าคุ้ม
แค่เฮาคุมห้องห่วย
นี่เห็นเจ้ามาใส่ส่งเขาก็ส่งมาให้นะตาผู้บัญญามือออกมาใส่มันเท่ออกมาเลยเด้อเมื่อกี้ผมมันยาวผมไปตัดอุ้ยผมก็ส่งผมนี่คือนั่นสบายด้วยนี่ตาโท
เฮาบ่มียาสระหัวสระหัว
บ่มีซับ
กับแป้งพัน
โอ้
มันก็ขึ้นอยู่ว่าจะซื้อมาให้อยู่คอยนึกว่าลูก
แป้งพันก็บ่มี
เดี๋ยวมื้ออื่นเด้อแม่จะมาฝากไว้เดี๋ยวจะมาแวะเอาเด้อ
เขามาเอามาให้คะแนนพากไว้อยู่นี่ ให้เขาซื้อให้เขาก็ซื้อให้
โอ้
แปรงฟันกับยาสีฟันเนาะกับยาสระผม
เพราะว่ามือเขาผ่านมาเขามาแวะเอาให้เราก็ได้
อืม
เห็นบ่เงินฝากมา
มือเขาไปซิปู
เงิน
แวะมาให้เราก็ได้
บ่เห็น
ฝากเจ้า
เราจะเป็นรอดปนนี้ของเอามาละ
บ่
ไอ้เธอฝากไว้บ่
อันนี้มันเราต้อง
เจ้าเนี่ยไปผากผากวันนั้นน่ะผากผาก
แต่เราก็จะเป็นยาก
แต่ก็ถามเลยผากบ่เห็นแล้วก็ถามเนาะ
อืมเจ้าบ่ได้มาเอาหยังมากิน
ไม่ได้เอาหยัง
เขาจะเอาให้
เห็นในนมซองกล่องน่ะ
เขาขึ้นจะไป
บ่นะเงินอะไรเอาให้นมซองกล่อง
คนเราว่าแย่กันนอน ให้ผัวให้ผัวไปไว้อยู่บ้านเนาะเขาเขาบ่ให้เอาเข้าไปอะนะ
บ่เข้าไปได้
บ่กระเป๋าหั่นนะ
อ่า
กระเป๋า
เขาไว้เขา
แม่ มึงเก็บไว้อยู่บ้านถ่าก็ได้
เอาไว้อยู่
เอาไว้เอาไว้อยู่เฮือนก็ได้
เออ
บ่เขาบ่มีเสื้อใส่นะ
เดี๋ยว
เออเสื้อน้ำเจ้านะเขาได้เสื้อนะ
บ่เจ้าเก่าอยู่ไหนนี่เสื้อนะเจ้าเก่าแต่บางอัน
หลายเสื้ออยู่
เจ้าไปครึ่งนึงนะเจ้าเก่า
เฮาเองบ่มีกระเป๋าใส่เครื่องอยู่ไหนนะไล่ไว้อยู่เครื่องนะ
สบายดูดีขนาดสบายเนาะ
เจ้า
แม่น
เออ เจ้าไปโลดเขา
ใครสิกล้าเอากระเป๋าเครื่องเฮานะ
โอ้ยตามนี่มาจากต่างประเทศนี่
เออ
ฝากเจ้าจะไปทิมเด้อ
เลย
จะไปทิมได้แม่เป็นเลือกให้ผู้ยไปเห็นสบายเป็นเป้กระเป๋าอย่างบุจักแหละเราเทิดก็มีเด้เราเทิดเพิ่นก็มีเด้เพิ่นก็มีของเพิ่นเจ้าก็มีของเจ้า
นี่เพิ่น
มาเถอะตีนเงาะเลยนะ
สุดทั้งสองทั้ง
เออสาธุเราเทิดรูปรอให้บาทนี่ผัวรอบ่ได้แม่มาฝากเพิ่นน่ะผัวรอเพิ่น
รออันนี้
รอก่อนรอเนาะ
ตีนนี่ตีนไก่ปลานี่นะ
เอาเป้เป้ข้างหลังนะเอาเป้ข้างหลัง
เบิ่งสิเราเอาเราเบิ่งเด้อ
เอาเป้าได้ความแกะไหมแกะไหม แกะอันนี้ก่อน
สีกับสีสบายมากเนาะ
สบายอีกว่าอันนี้แม่
สีชมพูอะ
สีชมพู
แซนสีชมพู เขาบ่สนใจ
เออลองเพลงให้ฟังเออจะให้กินลองรับเพลง
เป็นนักห้องได้นี่
เอาลูก
เสียงก็ดีขึ้นกว่าเก่าบัดนี้
ฮะ
เสียงก็ดีบัดนี้
ดีบะ
แม่น
ขอบใจได้ที่ย่อง
เสียงดีอะดีได้เห็นย่างไหมโอ้ยเกือบบ่จื้อตัดกับตัดผมทรงใหม่
อ้วนเนาะ
แม่นตุ้ยกูฮอตบาเทิดบัดนี้
พันออกพันพันพันออกคุกออกจากจากบำบัดเลยสิใส่ผมปลอมมา
บ่
ไปเป็นนักห้องมันนี่
คือมึงงามแท้
ใส่ผมปลอมมา
ให้หาก
โอ้ยผมนี่ก็งามเออแม่หักกระเซา
เช็ดน้ำตาเลยว่าสบายเพื่อน
เอ้ยเดี๋ยวแม่เอาผ้าให้เอาหาเอาหยุด
เจ็ดว่ากันเนาะ
เขาไม่ได้อยากได้ละมามาวันนี้เขาอยากได้อยากได้ขนม
แล้วอย่างได้ขนมค่อยขึ้นพ่อค่อยเฝ้ามาเมื่อกี้จีซื้ออยู่หักเฝ้า
อยากกินขนม
ได้พวกลูกถ่านะ
แม่เอามาแต่เกาหลีเนาะ
เออตื่นไป
ได้ได้
มาแต่เช้า
กันโลก
ย่านนัดกันเก้าโมง
เมียกันงาม
ป้าทูเป้กระเป๋าคือได้บาทนี้ก็เลยละ
สบายงามขึ้นเนาะ
แมน
ลายเรารถเขาละ
แม่เราตัดทรงผมเดียวกันกับแม่เลย
ช่วงเดียวกันเลย
แม่ทรงเดียวกันเลยขาดได้นั่นป้าที่ขนาดเลยแบบนี้ก็เลยไอ้น้อยขนาดนั้น
ดวงเกี่ยวข้องกันและจะได้มาพบพ่อกันเนาะ
แมน
แต่ทราบแต่ปางก่อนพุ่นนั่นนี่เคยเป็นพี่น้องกันหรือเป็นลูกเป็นเต้าเพื่อละแต่สิได้มาช่วยกันถึงปานนะ
คนเอิญคนเอิญลูกน้องคนมาหามของเข้าไป
อันนั้นเครื่อง
เห็ดคือหนาวแท้
แม่ให้เพิ่น
หึ
เห็ดคือหนาวแท้
ไผ
พ่ออีกแม่จะว่า
เจ้าออกมาแล้ว
กับบ่หนาว
รวยนี่
เห็ดคือฉันแท้
แม่
ย่านนี้
ไปเลยตั้งใจ
อืม
เขาไม่ได้คนรวย เขาไม่จำเป็นต้องรวยนะแม่บอกเพิ่นได้ว่าก่อนแม่จะไม่ให้เพิ่นอีกนะพอแม่เห็นพวกเพิ่นบ่มีผ้าห่มมันบ่พวกเพิ่นมีผ้าห่มมันบ่
เฮาก็ยังบ่มีช่วงนะเฮาบ่มีอันนี้ก็เฮานอนพ่อหมู่ได้เลย
มันบอกเดี๋ยวเฮามาให้มื้ออื่นเด้อมื้ออื่นเอามาให้เด้อมื้ออื่นสิมาแวะเราจะปองเราว่าเขาก็บ่มีได้ผ้าห่มมานะแต่ว่า
เฮานอนนอนพ่อหมู่
อยู่นี่เหรอเอาเอาให้บ่เป็นหยังยังเอาจะเอามาให้มามื้ออื่นก็ได้
มันยังห่างก็ได้มันยังอยู่ฮอดเพราะว่านี่ยังบ่รู้ว่า
บ่อันนี้ให้เพิ่นไปแล้ว
มันหลายพวกเขาอยู่แจก
นี่เพิ่นมี500คนว่าซั่นแต่เฮาได้ว่าเฮาสิว่านั่นเดือน3เดือนประมาณบอกเพิ่นแล้วนะว่าเดือน3จะมาให้สักร้อยคืน
ไอ้เธอจะสิมาเปลี่ยนลีวะ
ว่าเราลูกรถหมดทั่วลาตั้งแต่เด็กๆ
โอ้แล้วปลูกผักเต็มหมดอยู่บ้านหั่น
ปลูกถ่าถ่าสบาย
พอดีมาให้เดือนจะนะเฮาก็สิเมื่อนำไหม
กับ
เออนั่นล่ะ
เฮาอยู่ได้แต่เดือนปลายเท่านั้นแหละเฮาเฮาอึดอัดเฮาอยู่โดนเลย
อึดอัด
เจ้าเช้าผักเจ้าต้องตั้งใจยา
เฮาออกไปแล้วยาสูบเฮาก็บ่สูบ
ตอนนี้ยาขาดแล้วบ่
ยาค่ะอะไร
เออนั่งดู
ว่าเป็นอย่างพวกเพิ่นน่ะโอ้
แม่ได้บริการมีแต่ผู้ใหญ่ๆเนาะ
บ่ อะไร
บริการ
แม่
คน
เมื่อกี้เพิ่นก็รู้จักที่บริการเอาเพิ่นไปเอิ้นที่ว่าเพิ่นมามามาใส่เสื้อเพิ่นเพิ่นบ่เป็นบริจาคเขาก็เลยบ่เป็น
ได้จากที่เฮือนลุงมันจะไปเอาเลย
ฮะ
จากที่เฮือนลุงมันจะไปเอาเลย
บ่ได้มื้อจะแวะมาให้เราก่อนไปที่
ไว้หันก็ได้สบายเพราะว่ายังบ่ได้ใช้อยู่ก็ได้เผื่อมีแนว
ไอ้นาย
หรือว่าโทษทีคนรักเนาะ
โอ้
ไปใกล้ๆนี่คือเลย
จะในนายไปขายบ่เออลองลองให้ไอ้เทิดแปลงบ้านหยังให้แล้วก่อนนายเทิดเนาะสั่งเอาไว้
มันใกล้
โทรศัพท์คอยเลย
เซโน
บ่แม่นไปให้ไอ้นายลิ้น
ใกล้ๆนี่นะบ่ฮอด
คันว่าก็อยู่นำบักบ้านแล้วโทรศัพท์
นี่ก็อันเขาจะไปซื้อกาโต้
บ่โทรศัพท์กูเลย
กาโต้ขนม
มันอยู่นำบักบ้าน
เราอยาก
อยู่รถ
แล้วว่าตั้งสองมือมาม่าเขาเอาไปเพิ่นหมดว่าเขาของเพิ่น
อืม
แล้วเอามาม่ามาให้เจ้าไปเพิ่นหลงเอาลูกไปให้เพิ่นหมดละเขาจะไปซื้อพัตตาหากไปซื้อเป็นแก๊สเอาแก๊สสองบ่แม่นเอาให้เพิ่นตั้งห้าเอาสองแก๊สเอาบ่
พอละสองแบบ
หรือจะสาม
บ่ได้เอาผากไว้ก็ได้มั้งแม่ซื้อมาผากไว้นี่เนาะ
บ่ เอาไปเข้าเข้าห้องโลด
เอาห้องแล้วบ่
มองเอิ้นมันเจ้าไปหรือบ่ได้
จะได้มีผู้เอาเข้าให้ห้อง
ขนมไทยบ่มีขนมไทย
ไปซื้อโน่ก็ได้
ทางมันง่ายทางหน้า
เออเล่นซื้อแป๊บเดียวเลยซื้อขนมมาแล้วหลายโลด
เขาจะกินแต่ขนมขนม
ก็เห็นขนมแล้วเรามืออันวันมันเป็นช่องทิศนะคือก็เห็นที่ใส่นอกไอ้ยวนนั่นแถวอันนั้นก็อัน
เอาขนมคือขนมไข่นะไอ้
เอาขนมไทย
คือขนมไข่นะ
ขนมไข่เซเว่นน่ะนะขนมไข่นี่ไปยวนนั่นปตทเด้
เขาจะกินแต่ขนมอะไรเหรอ
เค้กกล้วยกินมั้ยขนมเค้กกล้วย
กินกินขนมยังกินได้
เพิ่นไม่เป็นแถวรถขับฮอดบอล
เอเซนเอเซนบ่
บัดนี้แหละเขาสิเบิ่งหน้าเขายาก อยู่ในนั้นวันนี้แหละเขาสิเบิ่งหน้าเขายาก
โอ้
มันพระเอกน่ะมามาอยู่อันนี้ว่าแล้วเนาะ
ก็แบ่งหมู่กินน้ำละว่า
อ่านลาย
แม่นหมู่ก็ขอกินน้ำไข่กันย่องว่าเป็นหัวหน้าแล้ว
แม่บอกบอกแม่บอกลูกน้องแม่จะซื้อขนมมาจะกิน
เลยเก็บเลยเฮ้ยนี่นะเก็บเก็บซ่อนเลยเก็บซ่อนเลยคอยจะไปเอาเข้าก่อน
แล้วยังเขา
เอาเอาของคอยและเข้าไปไว้
อืม
เนาะมันเป็นผงไม่เป็นพอนี่ผง
อืมเข้าไปฝากไว้จังหน่อยไพ่ชิวให้คอยเด้
แล้วปุ๊บมาใช้
เพิ่มเพิ่นเพิ่มเพิ่น
คอยจะเอาไปไว้ก่อนให้ว่า
ไว้นี่ก่อนไว้นี่ก่อนบัดไปแล้วจัง
บ่บ่มีผู้กินของเฮาก็มีหมู่เฮาก็มีแต่ผู้คุม
บ่แม่นเวลาเจ้าย่างไปแล้วจังเอาไปหั่นนะ
ไปได้จะกลับไปเฮ้ยคุณคือใครจะเสียครับเอาไปกิน น่ะดีใจบ่เห็นมืดทุกคนเลยเนี่ย
บัดนี้
จำชื่อได้อยู่บ่แต่ละคนนี่
ตุ้ยแฮง ตุ้ยแห้งขนาดออกออกไปนี่เศร้าเลยบ่ยาสูบ
อืมคันคน
เศร้าเลย
เขาสูบยา
เลิกเลยบ่สัญญาว่าเลิกเลย เอาเลิกเลยเด้อออกไปเด้ออย่าให้ชุมายเห็นนะว่ารักไปสูบ
ยังอันนี้นะ
บัดนี้ก็สัญญาเด้อเด้อ
เป็นแกงเป็นอันนั้น
แข็ง
เขาตอนแรกเขาซื้อมานี่เห็นว่าสบายแล้วมักแบงหมูเนาะเขาก็ซื้อเต็มถุงเลย
เออแม่เบิ่งเบิ่งเขาสิเก็บใส่น้ำกันแม่มาเก็บใส่น้ำกันเลยเก็บใส่นี่เต็มเต็มเลยมันนี้ซัมสกินในห้องหอย
เออ
นะอันหัวหน้านะ
เยอะแยะสกินน้ำมะ
ทุกคนให้ไอ้น้อง
เฮ้ย
ล้มกันครับเนาะ
วันเสาร์วันอาทิตย์ก็สามารถเยี่ยมได้
เยี่ยมได้ทุกเวลาเลยค่ะ
สบายนั้นในกรณีพิเศษ
ไม่เป็นอะไรค่ะ
แม่นแล้ว
เอ้าเช้าเลยบ้าน้อยมาวันเสาร์ก็ยังได้เยี่ยมมื้อนะ
เออเพราะว่า
เพราะว่า
มีคนรู้จักหั่นล่ะ
เฮาเฮาเฮาเพราะว่าเฮาไม่ได้เป็นคนโทษนะจ้าเฮามาลินซื่อ
ปรับปรับเลยปรับมาชิป
แม่
ๆเฮามาลินซื่อๆจ้า
เธอจนสิให้เช้านี่
จับแป๊บเดียว
เยี่ยมสบายแฮง
แม่นบอก
แม่นค่อยบ่ไปรับบ่ได้มาแล้วอะ
แม่นหว่า
แม่นบ่เถิดไม่ใช่เคยบอกว่าไปหาพ่อลุงเท่าว่านั่นน่ะ
มาจะอยู่จะจะอยู่
บ่ได้หาพ่อลุงบ่
แล้วมาฆ่าที่คุณลุงเลยอดเอาอดเอาเพราะว่าเขาพยายาม
จะอยู่ที่น้ำมันละ
บ่เอาแล้วเถิด
เรามา
จะไหนก็ได้กลับไปอยู่นำกันล่ะไอ้เถิดบ่มาอยู่บ่นี่
มาบ่ไอ้เถิด
บ่บ่
แม่เจ้าให้มาอยู่ได้ แม่เจ้าว่า
เป็นได้
อยากให้มาดูแลสาวใบ
เฮ้ยเฮ้ย
เออ
แล้วก็
บ่มาเจ้าก็ต้องดัดดัดตัวเองเขาก็ได้
แม่นนะครับ
เออเขา
แม่นนั้น
เพื่อว่าแล้วบ่แม่นเขาบ่อยากซอยอยากซอยหลายแล้ว แต่ว่าอยากให้เบาเทิดบ่ดีคืออยากตั้งสูงนะ
โดย
เปลี่ยนคิดใหม่ใจใหม่เนาะ
เลย
ไปบ้านงามๆแล้วก็ซื้อรถไถมาคันหนึงแล้วก็ไปแก้อันไม้มามาไปเผาทาน
แม่นคว่ำ
ได้นะคันนี้รถไถนะ
คือไปขายอีกเด้
ฮะ
ไปขายอีกเด้บัดนี้
แล้วก็
เรือบ่ขายด
ว่าเฮาอยากได้รถจักรซื้อให้เฮารถถีบมาว่าเอารถถีบน่ะเปลืองแหงเขาเผาถิ่ม
อก โอ้ย
พอไปให้ไอ้เถิดขี่ก็บ่ได้เขายางออก
เขาเผาถิ่ม
เจ้ารถซักเจ้าจะรถเอารถจักรรถไถเอารถไถได้ดีกว่าเพราะเขาหากินได้รถจักรเขาก็ที่จะขี่ไปนี่ไปนั่นคือคือแบบพวกลูกอะต้องเป็นรถไถ
อะไรวะอยากซื้อรถจักรให้อะไรวะ
ให้แม่ซื้อรถจักรก็ทำแม่ซื้อรถไถดีกว่าเนาะก็ซื้อบ้านก็ซื้อรถไถเอาอย่างก็เนาะนี่เนาะ
โอ้เพิ่นก็มาเยี่ยมญาติเพิ่นเด้อเนาะ
เออ โอ้
ป้าคนถูก
มื้อเช้านี่แม่ว่าจะไปซื้อขนมมานะบัดนี้แม่ก็ย่านพวกลูกท่าเก้าโมงพวกก็ฟ้าวพากันแล่น
ข้าวอยู่นะลูกก็ได้
พ่อเพิ่นก็แล่นรถบอกไวๆเฮาว่าใจเย็นๆใจเย็นๆว่าซั่นโอ้
ไปแก้เศษไม้ออกนะมื้อเช้านี่กลับมาแล้วข้าวแน่แล้วก็มาแวะซื้อเผออยู่หั่น <laughs> ลูกก็ได้
เขาก็อยากให้เจ้าเซาไวๆเจ้าจะได้กลับบ้านเดี๋ยวเจ้าจะบ้านงามๆอยู่แต่อย่าคือถิ่มบ้านเลยห้ามถีบเด้อ โอ๊ยไปเช็ดเสื้องามเกินเอาจะไปเอาแค่ให้ตั้งใจมาหาเราเป็นคนได้อยู่
น้ำตาเราออกอีกแล้วบ่เลยนะเช็ดนะ
ดีใจเด้เนาะสมัยเนาะ
บ่แม่จะให้หมดทุกอย่างเจ้าคนใดบ่ให้เจ้าให้เจ้าให้เจ้าตั้งโตเด้อเป็นไผ
บ่ได้เมื่อนะอ้ายอย่าตกใจนะว่าคอยสิเมื่อน่ะ
เขายังจะยืนอยู่มั้ย
ฮู้จักกันบ่
รู้จักกัน
เออฮู้จัก
มีหมู่หลายเนาะมีหมู่หลาย
เทิดกับน้ำตาไหลคือกันนะนะ
เห็นเมียให้ไว้เถอะ
เป็นเมียให้
ขอบใจขอบใจ
โอ้เทิดน้ำตาไหล
ขอให้ดีขึ้นทั้งสองท้ายเธอบ่อยากมาอยู่พี่ก็ได้ แต่ว่าต้องตั้งสติต้อง
เขาว่าเขาว่าสิเอาเรามาอยู่ผีเรายังให้เนาะ
อืม
อยากเอาละมาอยู่นํอยู่บ่
อยู่นำบ่
คันคนเซาเราอันเซาอย่างยาสูบได้
เศร้าเรา
บ่กินที่เหล้าเพิ่น
ไอ้เธอบ่ได้กินเหล้าบ่เธอบ่ได้กินเนาะ
สิเอามาอยู่นำอยู่คนละห้องน้ำมา
แต่ว่าสูบยา ยานี่สูบอยู่บ่บอกว่าบ่สูบนะข้อยเห็นได้นี่
แม่มาท่านทอดทีนี้ว่าจะพาเธอไปเชโนบอนก่อนเนาะเขาจมจมอยาก
มาแซ่บเลยมันเขียนเนาะ
บ่จากเขาแล้วกันแล้วเอาเข้า
นี่นี่กินกับสบายแล้วเป็นหยังนี่นี่กับข้าวก็หลายอยู่
นี่เข้า
ไอ้เถิด
ซื้อมา
กินกับเมียเจ้านี่เป็นอะไร
กินไหมกินไหม
เข้า
แม่น
เพิ่นก็ซื้อมาเพื่อ
บ่ได้กินร่วมกับเมียโดนเนาะ
แต่บ่มีถ้วยเนาะ
แม่นถ้วยเฮาบ่ได้มีเนาะเฮาอะ
ถ้วยเฮาอยู่ไหน
ว่านี่ลาบนี่เจ้าก็กินเจ้ายังไม่กินข้าวเจ้ากินแม่
กินกินได้เถิด
ตลาดน้อย
ตลาดหน่อย
มีมาทุกแนวนี่
ตลาดน้อย
นี่นี่นี่สบายนี่
กิน มะม่วงเด้
จะกินอย่าง
ขนมพวงน่ะ
มาเอา
อยากยังสบาย
อยากกินมะม่วง
อยากกินมะม่วง
มา
ป้าป้าไปเอาไป
ไปเอาไป
อยาก
คันบ่แบ่งกับหมูไปบ่กินนะพ่อแพทย์กินจังน่ะกินแน่กินแน่อยากต่อยาทางจากปากเลยเคยนะได้
เจ้าได้ไปอยู่พวกแม่บ่ดิถ้าตามไปแม่ก็สิซอยน้ำมูกน้ำมันไปเที่ยวไปเรียนน้ำกันบ่มีปัญหาเด้แต่ว่าดองมันที่26แต่ว่าเขาเจ้าอันมันกัน25แต่ง26คันไปพูดเขาสิไปนอนแม่ก็สิจองโรงแรมไว้ให้คันไปได้ค่อยไปคันไปบ่ได้ก็บ่เป็นหยัง
อันนั้นยากเบี้ยหลายแม่
แม่ยากที่จะต้อง
เก้าแม่
เอาเป็นเทื่อหน้าก็ได้เทื่อหน้าเขาก็ไปหลายๆคนนะ
ขอบใจหลายๆแม่ที่สอน
ครับครับ
แต่ว่าเพิ่นเคย
ไป
ทุกคนเป็นอย่าง
ครัวทั้งเฮือนก็ไปไกลบ่ได้นะทางคืน
เบิ่งหน่อยอุ้งหนักอุ้ง
บ่เจ้าหน้าคนก็ได้บ่เป็นหยัง
มันนั่น
ที่แม่พามึงก็เป็น
ดีใจว่าสบายผัวมาหา
เอาพวกนี้ไปแล้ว
เราไปกิน
ไปเป็นคู่เป็นคู่มันจะบ่คือฮอดกันยาก กระเป๋านี่บ่ยอมวางไม่สนุกบ่หนักบ่
กระเป๋างาม
เขาเข้ามาขายคู่มือบ่ชาวใบขนมวงพวง
เข้าซื้อมือบ่
เจ้าได้ออกมาย่างแบบนี้คู่มือบ่
เมื่อวานนี้เขาให้ออกไปตากแดดเมื่อวานนี้
โอ้
เป็นยังคือต่าง
อ้าวเขาเปิดเพลงให้พังอีกเขาให้ร้องเพลงอีก
เออ
ถึกใจเจ้าแล้วเนาะ
กิจกรรมเลยเป็นเฮ็ดกิจกรรม
เบิ่งตอนพ่อบ้านน้อยเพิ่นไปถ่าย MV ไปเห็นอู้น้ำตาตกไปคือฮอดเพิ่นเลยว่า
เออ
โอ้ก็ผู้เอาคนเพิ่นมาฝากโอ้เขาฝากเงินไว้นี่เขาเขาอยากกินอย่างเราเป็นนั่นให้เฮาเพิ่นก็ว่าก็คือคือเนาะถ้าอยากกินเขาก็มาเอา
ต้องมีชื่อเฮาฝากแล้วก็มีชื่อ
มีชื่อ
แล้วก็เขาเขาจดให้บัญชี
ไม่ว่าเวลาเจ้ามาเอาแล้วเพิ่นสิ
ค่อยมันปึ้มนะเข้าใจปะ
เพิ่นสิถามเจ้าบ่ว่าเจ้าชื่อจังไดแบบนี้บ่
แม่น
โอ้
แล้วก็มีชื่อคอยแล้วก็ปึ้มปึ้มนะเขาเอาให้คอยแล้วคอยจะกินอย่างไรสั่งเอา
โอ้
ตั้งเอาว่าคือแบบนี้เขาคือแบบนี้คืออะไร
บ่แม่นเนี่ยอยู่ในเทิงพุ่นอันนี้เพิ่นสิมันโดนเพิ่นมานะ.